ไม่เรายิงที่หลังอะเรายิงก่อน
ไอ้บอลอย่าให้น้อยหน้าเพื่อนไปสู้
นั่นไงเห็นไหมเขาลัดช็อตกู
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดเป็นผมมันด่าแล้วบวยไปผู้หญิงไงบอกไม่เป็นไรครับเราเป็นผมดิไอ้ร้านกูทำไม แม่งเอ้ยแย่ว่ะแย่แย่แย่
Watch out!
โอ้โหอยู่ตรงนี้ชุดหมอย
Watch out!
โอ้โห
โอเค
โอ้โห โอ้ตอนนี้ก็เหลือกันเราสองคนนะครับเบอร์3ไอ้ก้าวขวางคอมันไปแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหนผมมีร้านเติม UC เกม Pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกิน5นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer คิตตี้วะ
ไม่เห็นนะอุ้ยหนึ่งสองสาม
สามตี้เหรอ
ลงช้ากว่าเรา
เวลาลงก่อนเราก็ยังไม่มีปืน เฮ้ยใครอ่ะ มีคนอยู่ในห้องนี้
ไป อุ้ยอ่ะทิว
น้องแล้วน้องแล้วน้องแล้วเข้ามา ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับ มีคนชุบมึงยังบอล
Thank you มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีคนเพิ่งลงอ่ะอยู่บนหัวเราอ่ะกูมียา1,300
ตอนนั้นกูไม่มียา
อันอ่ะ
ไม่ไรกูมีห้า โอ้ย สวยทิว เฮ้ยมีคนมา ขอบคุณครับ
หมด
สวย
Watch out!
เฮ้ย
ชั้นสองมั้ง ว่าชั้นสาม
น็อก ชั้น3น็อกชั้น3น็อก ไม่ออกไม่ได้บอลไปได้นะชาร์จได้นะ
ไปดิปะ
กูมาแล้ว อย่าเดินทางนั้นบอล ระวังคนนะกูระเบิดขึ้นไป
เออ สวย
เฮ้ยตายสองเลยว่ะบอลกูยิงระเบิดไปอ่ะมีคนอีก เฮ้ยบอลเหลือตัวเดียวอยู่ตรงไอ้เนี่ยชุบกูได้มียาปะโยนยาให้กูหน่อย
ไม่มีมีแต่อาพัน
มึงไปยิงมาได้ป่ะมันเหลือตัวเดียวอ่ะ
ได้
เออสวย
โอ้โหเพื่อน จบเดย์ขอโทษทีครับผม
เอายาที่กูไปอันหนึ่งไปแบ่งไป ไม่โยนไหมฮะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว กูมี flare อยู่เดี๋ยวกูยิง flare ละ
M4 ได้ยังมึงอะ
ได้แล้ว เฮ้ย เอดับแน่นอน
มีไอ้นี่เหลือไอ้คูณ3
อะไรอะ ได้อยู่ได้แล้วได้แล้ว
เอาบ้าเบอร์3คูณ3ไหมฮะอ๋อมีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
โอเคครับ
หืม
อะไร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 มึงฮืออะไรไอหาหางโผล่เลย
โอ้ย
ไอหาได้ยินเสียงผู้หญิงหางโผล่เลยฮือเลย
เลวจริงเลย
ฮือ ฮือ โผล่เสียงหลงเลยบอล มาตกช้าจังไว airdrop เนี่ย
เนี่ยมันหนักของอ่ะมันหนัก AW ไง
ไอ้หนักๆใช้100 นัดเปล่า
เอาละ เออว่ะลงช้าอย่างงี้100 นัดแน่ๆเลย เดี๋ยว
เฮ้ยกูขอ
นี่ไงโอ้โห
มาเลยได้ปะ
เอาไปเลย มีอะไรบ้างเนี่ย
เออ ไม่มีก็มีเกาะมีหมวกนี่มึงเอาไปแล้วไง
คลาสสิกคือกระทะ เฮ้ยอ้าว
Watch out!
โอเค จัดไปวัยรุ่น
นอนอยู่
ง่วงอะครับ ตรงไหนครับไม่เห็นใครเลย
เฮ้ยโอ้โหกูกดไม่ลงเลย
อ๋อ
นี่
Watch out!
เออรัดคิวละ
โอ้โหสุดยอดแล้วครับเบอร์3เก่งกว่าเพื่อนผมอีกนะ
ไม่เรายิงที่หลังอะเรายิงก่อน
ไอ้บอลอย่าให้น้อยหน้าเพื่อนไปสู้
นั่นไงเห็นไหมเขา ลัดช็อตกู <laughs>
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดเป็นผมมันด่าแล้ว
นี่มันเฮี้ยจริง
เออมึงไงมึงอะไร บวยไปผู้หญิงไงบอกไม่เป็นไรครับเราเป็นผมดิไอ้ร้านกูทำไม แม่งเอ้ยแย่ว่ะแย่แย่แย่ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดิเอาแฟนนั่นแหละไปที่แฟนเลย
โอ้ใกล้ๆเลยทิว
นี่ไงไอ้ดรอปอยู่นี่เพื่อนรอตกเลยเนี่ยอยู่หน้ากู เนี่ยรอตกแล้วรอยิงเลย
Watch out!
เนี่ยหน้ากูเนี่ย
เออเดี๋ยวกูอยู่ข้างซ้ายอยู่ตอนนี้ รอมันมาเก็บ เชี่ยมันไม่รอแล้วมันซัดเลยแล้วกัน
โอ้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 
เรียบร้อย
ดูด้วย
เรียบร้อย
ยิงไปสองแล้วเนี่ยนะตรงเนี้ย
Marked a location.
ข้างบนเหรอ
ใช่ มีใครอยู่ใกล้ๆกูเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมึงมีคนอื่นนู่น
Marked a
วิ่งน็อกไปสองแล้วอะ เจอละเจอตัวละ
เจ็บมากบอลหน้ามึงอะ
โอเคแป๊บนึง
เฮ้ยกูอยากไปเก็บของมันมากเลยเนี่ย ฆ่ามันดิเดี๋ยวกูเดินด้วย
เนี่ยข้างหน้ากูมีตัวหนึ่ง
เนี่ยกูมาแล้วเนี่ยมีระเบิดปะล่ะปาระเบิดไปดิมาดิ ไหนวะ ไปนู่น ข้างบน
Watch out!
โอ้โหอยู่ตรงนี้ชุด หมอย
Watch out!
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ตอนนี้ก็เหลือกันเราสองคนนะครับเบอร์3ไอ้ก้าวขวางคอมันไปแล้ว ผมเก่งไหมครับ ฮัลโหลครับเบอร์3ขาดเรืออะไรไหมครับ
ไม่นะ
ขาดผัวไหมฮะ
<laughs> เอาทำไมอะผัว
อะไรนะครับ
เอาทำไมผัว
งั้นเอาเมียก็ได้ครับ
มีแล้วเมีย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า อุ้ยแกเป็นพวกเดียวกับเราวะ
ว่า
ยอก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 
เนี่ยไอ้แก อย่าบอกนะเราพวกเดียวกันนะแก ผีเห็นผีวะเนี่ยหล่อน แกชื่ออะไรอ่ะแกชื่ออะไรอ่ะแก
ยอกยอก
โอ้หลอกอย่างนั้นเหรอครับ ข้างล่างแก น็อกแก ตรงนี้แก
Watch out!
เฮ้ยใน เรียบร้อย แมวปัดฝุ่นรอครับ
Watch out!
อุ้ยแกมานี่เร็วเดี๋ยวเราโม้ให้นะแก
อุ้ย
อึ๊บอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าเสียงดัง อยู่ข้างห้องได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาระเบิดไหม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกช่วยด้วย
เรียบร้อย ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละ
อุ้ยแก เราตายเลย
โอ้ย
อุ้ย ไม่นะเราเข้าไม่ต้อง14ตัว
เฮ้ยจำเลยจำเลยจำเลย
อะไรจำวะ
เฮ้อเบอร์3จำเลย